รถจอดแน่นวัด ขอพรท้าวเวสสุวรรณทรงราหู หลังถูกหวยรางวัลที่ 1 สองครั้งติด เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ริมอุโบสถวัดเขาช่องลม ตำบลเขาคันทรง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ใกล้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 68 มีประชาชนทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้าโดยทุกคนเดินทางมาเพื่อกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้น องค์ใหญ่ สูง 9.9 เมตร ที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่หน้าเขาช่องลม โดยทุกคนที่มาต่างเข้าแถวเพื่อทำบุญขอรับเครื่องเซ่นไหว้จากทางวัดกันแถวยาวเป็นระเบียบ หลังจากที่ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยเครื่องเซ่นไหว้แล้ว ก็จุดธูปเสี่ยงทายในกระถาง เพื่อหาเลขเด็ดไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่จะถึงนี้โดยเมื่อจุดธูปแล้วต่างจับจ้องมองเลขธูปกันอย่างไม่ละสายตาทีเดียว ซึ่งมีประชาชนที่เคยได้รับโชคลาภถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล จากการขอองค์ท้าวเวสสุวรรณพากันออกโรงทานแจกขนม น้ำดื่มกันเป็นจำนวนมากทุกวันอาทิตย์ โดยสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดเดือนมกราคม มีผู้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ครั้งติดกัน โดยที่ผู้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 นั้น เป็นหนุ่มสาวโรงงานในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ได้มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู แล้วนำเลขธูปเสี่ยงทายไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ซึ่งบอกว่าได้นำเลขจากธูปเสี่ยงทายไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จากแผงที่ขายในวัดเขาช่องลม ซึ่งวางจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนหลายแผง ทำให้ถูกรางวัลที่ 1 กัน และคนติดตามเพจของวัดเขาช่องลม คนที่เดินทางมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู เพื่อขอโชคลาภถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 ในเดือนมกราคม ยิ่งทำให้ประชาชนจากทั่วสารทิศในประเทศไทยต่างพากันเดินทางมากันในวันอาทิตย์กันอย่างเนืองแน่น ซึ่งต่างเดินทางมาขอโชคลาภขอเลขเด็ดกันจากท่านท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ซึ่งทำให้ลานจอดรถของวัดแน่นขนาดทีเดียว